เอเย่นก็เลยมาพามาทดสอบที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในลีกดิวิชั่น1ก็บอกว่าสตีฟ บรูซก็สนใจก็เลยเรียกตัวไปทดสอบแล้วก็ผ่านการทดสอบเป็นนักเตะของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์
Zico ประสบความสำเร็จได้เซ็นสัญญากับสโมสรฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เป็นเวลา 1 ปี 6 เดือน แต่ทว่าสิ่งที่เขาต้องเผชิญกลับกลายเป็นความโหดร้ายอย่างที่สุดในชีวิตการค้าแข้ง
ทีนี้พอดีเอเจนต์ที่พาเราไปเนี่ยเราอยู่ที่เมืองไทยเราทราบว่าเขาเป็นเอเจนต์แต่พอไปถึงที่นู่นจริงๆเนี่ยเอเจนต์ต้องมี license เราก็ไม่รู้อีกว่าเอเจนต์เราไม่มี license มันก็เลยกลับกลายเป็นปัญหาสโมสรก็ไม่สามารถที่ จะ รับนักเตะคนนี้อยู่ภายใต้สังกัดสโมสรได้อยู่ภายใต้สังกัดการทำทีมได้สโมสรจึงจะต้องขายตัวออกไปเพื่อรับนักเตะคนใหม่เข้ามา แต่ในกรณีของพี่โก้เนี่ยพี่โก้ยื่นข้อเสนอกับสโมสรว่า ถ้าเกิดจะเอาเขาออกจากสโมสรเนี่ยเขาต้องขอพิสูจน์สักครั้งหนึ่งว่าเขาเล่นได้ไม่ใช่ว่าเขาเล่นไม่ได้สโมสรขายไปแต่สโมสรก็ไม่ยอมให้ลง
มันก็คือ ยิ่งกว่านรก นะครับยิ่งกว่านรกนรกก็คือเราไม่ ได้มีโอกาสลงเล่นแล้วก็เราได้เจอกับ คนที่ สร้างปัญหาให้กับเรา เอเจนซี่เราเป็นเอเจนซี่เถื่อน นะครับหวังผลประโยชน์จากเราอย่างเดียวแล้วก็ทุกอย่างมันทิ่มแทงใจเราหมด แทนที่เราจะมี สมาธิในการเล่นฟุตบอลเราต้องไปเสียสมาธิกับคนรอบข้างสิ่งแวดล้อม กับทนายกับเอเจนต์กับ การฝึกซ้อมหลายๆอย่าง
ที่แบบฝังใจเรามากเพราะเราเป็นคนได้ยินด้วยเนี่ยจากตู้คอนเทนเนอร์เขาจะมีตู้คอนเทนเนอร์เปลี่ยนเสื้อผ้านักเตะพี่โก้เข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์แล้วเสียงมันลอดออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์บอกว่า ทำไม you ไม่กลับบ้าน you ไปซะ คือที่เขาพูดหมายถึงว่ากลับไปโดยที่ไม่ต้องรับ compensation จากสโมสรนะคะเขาบอกพี่โก้ว่าทำไม you ไม่กลับบ้าน you ไปซะที่เนี่ยเขาดูทีวีแล้วนะที่บ้าน you อ่ะยังกินข้าวด้วยมืออยู่เลยเราเพอที่แบบว่าเฮ้ยเคยไปเมืองไทยหรือเปล่าทำไมถึงบอกว่าเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแต่ละคำพูดทุกวันที่ได้ยินก็จะเป็นการเปรียบเทียบแบบเนี้ยเราก็เลยคิดว่ามันไม่แฟร์ที่ คุณไม่ได้พูดเรื่องฟุตบอลแล้วอ่ะ
ตอนนั้นท้อไหมท้อครับเพราะว่า เราสูญเสียกำลังใจไปเยอะมากแต่ที่เราต้องยืนหยัดอยู่ ไม่บอกให้ใครฟังไม่บอกให้ใครทราบเพราะว่าเราแบกรับ ความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศ เพราะคนไทยคาดหวังกับเราว่าจะต้องเป็นนักเตะ อาชีพคนแรกของเมืองไทยที่อังกฤษให้ได้ นะครับเราถึงกลับมาไม่ได้ เราต้องทน
ตอนนั้นไม่ได้รู้สึกอยากให้ใครรู้เรื่องราวทั้งหมดเลยนะคะเพราะมันเศร้าไหมมันเกินความเศร้าไปแล้วอ่ะ เคยร้องไห้จนกระทั่งตอนนี้ถ้านึกถึงมันอีกทีนึงนะนึกถึงหน้าแบบท่าโยนเช็คอะไรพวกเนี้ย ตาจะร้อนเลยอ่ะเพราะว่ามัน แบบพ่อแม่ยังไม่เคยทำกับเราอย่างนี้เลยเนาะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแล้วก็สงสาร เพราะว่าพี่โก้เขา พูดกับใครไม่ได้อะ
ศูนย์หน้าหมายเลขหนึ่งของทีมชาติไทยเดินทางออกจากอังกฤษกลับสู่ประเทศบ้านเกิดพร้อมด้วยบาดแผลในจิตใจและประสบการณ์ที่เลวร้าย กีฬาฟุตบอลที่เขารักนำพาความเจ็บปวดมาให้กับเขาอย่างมากมายจนแทบตัดสินใจที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันอีกเลย
พี่โก้กลับมาเนี่ยเขาตัดสินใจเลิกเล่นแล้ว ใช่ตอนที่เขากลับมาเขาบอกเขาเคยพูดว่าเขารักฟุตบอลที่สุดทำไมฟุตบอลถึงทำกับเขาขนาดนี้
พอแล้ว พอแล้วกับ ลูกบอล ไม่เอาแล้ว นะเพราะว่ามันเหมือนกับ ฉมวกแทงอกไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้แล้ว
หลังจากฮัดเดอร์สฟิลด์เนี่ยพอกลับมาปุ๊บเนี่ยสิงคโปร์อาร์มฟอร์สติดต่อเปิ้ลมาเปิ้ลก็ยังไม่บอกพี่โก้ เพราะมันแขยงแบบ มันเลี่ยนมันเอียนมันรู้สึกไม่ดีมากๆเกี่ยวกับระบบนะคะไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นฟุตบอลเกี่ยวกับระบบ จนสิงคโปร์อาร์มฟอร์สติดต่อมาเรื่อยๆถึงบอกพี่โก้ว่าไปไหมเขาบอกเขาไม่เล่นแล้วกลับไปอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็ได้ ทำแล้วก็หาอะไรทำเป็นครูเป็นอะไรอยู่ที่ต่างจังหวัดก็ได้เขาคิดขนาดนั้นเลย จนกระทั่ง เราคิดว่าอาการนี้ไม่ไหวละ <laughs> อาการนี้ไม่ได้แล้วเพราะมันเหมือนคนหมดอะไรตายอยากมากกว่าที่คนแบบ ก็เลย เปิ้ลก็เลยจัดการตอนนั้นพี่หนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลนะคะมากับฟันดี้อามัด เปิ้ลก็เลยให้พี่โก้ไปพบกับพี่หนุ่ยแล้วก็ฟันดี้แล้วก็ไปคุยกัน ก็เลยบอกพี่โก้ว่าไปเล่นๆเถอะแป๊บนึง
คุณเปิ้ลก็เลยบอกว่า ไม่ใช่หรอก สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันคือบทพิสูจน์เรียนรู้ คิดซะว่าไปเล่นๆสนุกสนุกสิ เพราะเขาเห็นเราเศร้า แบบว่าเห็นลูกบอลนี่คือเบื่อไปเลยไม่อยากไปแตะไม่อยากไปเหยียบสนามไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นนอนอยู่บ้าน เสมอลอยอะไรพวกนี้ เขาก็เลยบอกว่า ก็ไปเล่นสิงคโปร์มันหมูง่ายๆหมูหมูไปเล่นสนุกสนุกสิไปรีแลกซ์ เขาก็เลยยื่นข้อเสนอให้แล้วก็แล้วแต่เขาให้มาเท่าไหร่ ก็ไปเล่น
Zico ตัดสินใจเดินตามความฝันอีกครั้ง เขาเดินทางไปยังสิงคโปร์เพื่อร่วมทีมสโมสรอาร์มฟอร์สซึ่งเขาก็สามารถสลัดความผิดหวัง สร้างผลงานได้ดีในช่วง 4 เดือนแรก แม้ว่าจะต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งในขณะนั้นเป้าหมายของทีมไทย คือการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
สุดท้ายก็ไปค้าแข้งที่สิงคโปร์ได้อยู่ ปี ฤดูกาลกว่าๆสองฤดูกาลที่สองมั้งปัญหาพอติดทีมชาติแล้วเนี่ย กลับมารับใช้ชาติบ่อย นึกออกไหมเดี๋ยวคัดบอลโลกรอบคัดเลือกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทางอาร์มฟอร์สก็ไม่ค่อยพอใจ
ปีแรกเล่นให้เขา แค่ 30% เล่นให้ทีมชาติไทย 70% แต่สโมสรสิงคโปร์เป็นคนจ่ายตังค์ นะครับ เกิดปัญหาเขาบอกว่า ไม่คุ้มค่า กับการจ้าง นะครับก็เลยยกเลิกสัญญา สร้างความเจ็บปวดให้ครั้งที่สอง ก็เลยตัดสินใจ เลิกเล่นแล้ว
เขา hurt ในลักษณะที่ว่าทำไมต้องให้เขาเลือกระหว่างประเทศกับอาชีพ ทั้งที่ทั้งสองอย่างมันต้องไปควบคู่กันทีนี้พอหลังจาก Armed Force เนี่ยเป็นอะไรที่เขาตัดสินใจว่า 100% แล้ว ไม่เล่นแล้ว อยู่ที่บ้านนี่ก็แบบ ไม่ซ้อมไม่วิ่งไม่ทำอะไรที่เกี่ยวกับฟุตบอลแล้วลูกบอลไม่จับเลย
จากความผิดหวัง3ครั้งในช่วง3ปี กับการค้าแข้งในต่างแดนจนกลายเป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่รักษาไม่หาย Zico ตัดสินใจที่จะไม่ลงสนามและหันหลังให้กับกีฬาที่เขารักเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เขาได้รับลูกฟุตบอลลูกแรกในชีวิตจากคุณพ่อตั้งแต่วัย7ขวบครับ
เราได้สิ่งที่เรียนรู้มากสุดก็คือความเข้มแข็ง ไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่านี้แล้ว ในชีวิตนี้ ในปัจจุบันนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า เราเคยลำบากมาที่สุดในชีวิตแล้ววันนี้ก็เหมือนกับว่าแค่เศษเสี้ยวหนึ่ง ของชีวิต
ทั้งเปิ้ลและพี่โก้เนี่ยได้คติมาอย่างหนึ่งเลยว่า เรื่องร้ายๆอะไรก็ได้ขอให้เกิดกับเราอย่าให้เกิดกับคนที่เรารัก เพราะเรารู้แล้วว่าถ้ามันเกิดกับเราอ่ะยังไงเราก็ผ่านมันได้ แต่ถ้าเกิดกับคนที่เรารักเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาจะสามารถผ่านปัญหายังไง เราไม่รู้ว่าเขาจะจัดการในปัญหาเขายังไง มันก็คิดว่า โชคดีอะค่ะที่เกิดกับเรา
โอ้ยคนมาจากไหนเยอะแยะ เป็นหมื่นคน มอเตอร์ไซค์แห่กัน หลายพัน 5-4-5 พันคนก็เป็นหมื่นนะนี่ยังไม่ทันเตะเลยเราก็มีความรู้สึกว่าอะไรจะบ้าขนาดนั้น
Zico ตั้งใจที่จะแขวนรองเท้าอย่างถาวรครับ พร้อมกับตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคุณเปิ้ลผู้จัดการส่วนตัวที่เป็นแรงใจให้เขาตลอดมา แต่ทว่าในงานฉลองมงคลสมรส Zico ได้พบกับแขกผู้มาแสดงความยินดีจากแดนไกล แขกท่านนี้ท่านมาพร้อมข้อเสนอในการค้าแข้งให้กับสโมสรฮองอัญญาลายในประเทศเวียดนามครับ
สโมสรทองอัญญาลายเวียดนามติดต่อมาโยนทิ้งเลย ครั้งหนึ่งโยนทิ้งครั้งที่สองโยนทิ้งครั้งที่สามโยนทิ้งเป็น10 ครั้งเขาก็มองไม่ไป
เขาก็เชิญเราไปเตะฟุตบอลที่เวียดนาม เราก็บอกพอแล้ว เลิกแล้วเลิกจริงๆแล้ว แล้วก็โยน เราก็เลยตัดสินใจจะแต่งงาน ครับก็พอแล้วล่ะกับการเล่นฟุตบอล ก็เลยตัดสินใจจะแต่งงานกับคุณเปิ้ล ก็ หาฤกษ์นะครับหาฤกษ์แล้วก็ ดูวันดูเวลาจะแต่งงาน ครับก็แจกการ์ด แขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชน ครับ
จน